ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ເບິດສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນເນາະ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ພາຍໃນປະເທດ ຫຼື ຕ່າງປະເທດ ກະພົບພໍ້ກັນກັບຊ່ອງຢູທູບຂອງບ່າວວີຄືເກົ່າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ບ່າວວີກະມາຢູ່ບ້ານນານ້ອຍ ເມືອງອາດສະພອນນີ້ແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ. ກະມາເຫັນອີກຄອບຄົວໜຶ່ງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກະທາງນ້ອງເພິ່ນນີ້ກະຢູ່ກັນຫຼາຍຄົນເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກະຄືວ່າເປັນອີກຄອບຄົວທີ່ວ່າທຸກຍາກລຳບາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ສູ້ຊີວິດມາຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍຈົນໃຫຍ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ທາງນ້ອງເພິ່ນກະໄດ້. ໂອເຄເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກະຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງນີ້ກະເຂົ້າໄປຫາທາງນ້ອງເພິ່ນເນາະ. ກະຝາກເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ ຝາກກົດໄລກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ບ່າວວີເດີເນາະ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວວີເຮັດຄລິບໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມເນາະ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ
ສະບາຍດີເນາະ.
ສະບາຍດີ.
ດຽວອັນອ້າຍຖາມຊື່ໄດ້ລະ ຊື່ຈັ່ງໃດເຈົ້ານະ?
ຊື່ປາງ.
ນ້ອງມະປາງບໍ່?
ນ້ອງ
ນ້ອງມະປາງ ນ້ອງຄຳປາງ.
ບໍ່ ມະປາງ.
ມະປາງ.
ແມ່ນ.
ເຮຍບອດ ຢ່າໄປເຂົ້າເຟຣມນະເຮຍ.
ມາຢູ່ທາງນີ້.
ບໍ່ເອົາຄົນຫຼໍ່ເຂົາບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່.
ໄປຊະ.
ກໍຄືເຈົ້າອັນອາຍຸຈັກປີແລ້ວລະ?
ອາຍຸຂ້ອຍບໍ່?
ໂດຍ.
17.
17 ປີ.
ໂດຍ.
ປີໜ້າກໍ 18 ເດ້.
ໂດຍ.
ອ້າຍເຊື່ອວ່າປີໜ້າຕ້ອງ 18.
ໂດຍ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນ ເຂົ້າຮຽນບໍ່?
ເຂົ້າ ແຕ່ອອກແລ້ວ.
ອອກແລ້ວ.
ຮຽນຮອດຫ້ອງໃດລະ?
ປ.5.
ຮອດ ປ.5.
ໂດຍ.
ອ່ານໄດ້ຂຽນອອກພໍລະອອກເນາະ.
ບໍ່ເປັນ.
ອ່ານບໍ່ເປັນຊ້ຳ.
ໂດຍ.
ປ.5 ອ່ານຍັງບໍ່ເປັນ.
ໂອ້ ອ່ານບໍ່ເປັນຊ້ຳ ນ້ອງເພິ່ນວ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດແນວໃດບາດນີ້ ເບົາຫຼີຊິໄດ້ສອນນ້ອງເພິ່ນອີກແລ້ວ.
ເຈົ້າຕ້ອງໄດ້ສອນ.
ແມ່ນ ເບົາຫຼີເກັ່ງຢູ່ແລ້ວ.
ການາງ.
<laughs> ແລ້ວອັນ ມີຈັກຄົນລະໃນເຮືອນນ້ອງຫຼ້າ?
ລວມໝົດເລີຍບໍ່?
ແມ່ນ.
10 ຄົນ.
10
10 ຄົນ.
ໂດຍ.
ເປັນລູກຄົນທີເທົ່າໃດນີ້?
ຮະ?
ເປັນລູກຄົນທີເທົ່າໃດເຈົ້າ?
ລູກກົກບໍ່ ຫຼືວ່າ
ລູກກົກ.
ລູກກົກ.
ເປັນລູກກົກ.
ໂດຍ.
ລູກກົກນີ້ 16 ປີບໍ່? ລູກກົກ 16 17 ປີບໍ່?
16.
16 ຍັນ 17 ເນາະ.
ແມ່ນ.
16 17.
ເປັນລູກກົກ.
ໂດຍ.
ມີນ້ອງຈັກຄົນເຈົ້ານະ?
ເຈັດ.
ມີນ້ອງຢູ່ເຈັດຄົນພີ່ນ້ອງ.
ລວມທັງພໍ່ທັງແມ່ເປັນ 10.
ປາດເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຸແຮງເນາະ.
ສະແດງວ່າຍັງເບິດເນາະ ລູກແມ່ໄດ້ອອກມານະ.
ໂດຍ ຍັງໝົດ.
ຍັງໝົດເລີຍ.
ສະແດງວ່າເຈົ້ານີ້ເປັນເອື້ອຍໝູ່ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
โอ
เอื้อยโม
้
วิถีชีวิตความน่ารักของน้องพี่น้อง
บัดน้องนุ่งเด้ได้เข้าเรียนอยู่บ่
เขาแล้วแต่ออก
ออกหมดแล้วบ่
บ่มีเงิน เหลือผู้หนึ่ง
เหลือผู้หนึ่ง
เหลือผู้หนึงบ่ทันได้ออก
โดย
มีความลำบากเนาะ
โดย
น้องละ
ลำบากความบ่มี
ความบ่มี
แม่น ความบ่มีพี่น้องเลยเนาะ
น้องชื่อมะปางชื่อมะปางและผู้ที่สองชื่อจังไดล่ะ
ซื้อข้าง
ชื่อค้าง
โดย
ข้างหรือค้าง
ค้าง
นางข้าง
นางค้าง
นางค้าง
โดยนางค้างเท่าทาง
โดย
ท้าวทางบ่
โดย
บ่าวบ้างบ่บัดนี้
ท้าวช้าง
เท่าสร้าง
ท้าวช้าง
ให้น้องไล่
โดย
แม่นไล่
ตั้งแต่ต้นเลย
แต่ต้นเนาะที่จะได้นี่
ไล่แต่เจ้ากัน
คอยบอก
โดย
ซื้อปาง
แล้วที่สอง
คาง
ที่สาม
ท้าวช้าง
ที่สี่
ท้าวทาง
ที่ห้าบัดนี้
นางน้อย
ที่หกบัดนี้
นางกลอย
ที่เจ็ด
ที่เจ็ดบ่ท้าวห้อย
เท่าห้อย
มีที่แปดอีกบ่
ที่เป็ด นางกุ้ง
โอ
นางกุ้งโอ้
แสด้งว่าน้องเพิ่นจื้อน้องเพิ่นอยู่ได้นี่
ชื่อเลี้ยงกันเลยแล้วนะ
จือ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 
อันเจ้าได้จดบัญชีบ่
แม่นเบาลีจนนั่นจื้อเอาเด้อพี่น้องเนาะถือว่าน้องเพิ่นน่ะหลายคนอยู่
แม่น
เพื่อนเพิ่นก็อยู่ทั้งพูดทั้งหลังพูดแต่ว่ามัน
เฮือนเพิ่นก็บ่มีคือกัน
นั่งบ่เย็นเนาะก็เลย
อืม
โดย
มาขออนุญาตถ่ายน้องเพิ่นอยู่ทางนี้
แม่น
เป็นได้ล่ะใช้ชีวิตซุมื้อนี่ แบบ หาอยู่หากินจะได้พากันเฮ็ดจังได๋
ไปซ้อน
ฮะ
ไปซ่อน
ไปซ้อนอยู่ห้วย
ไปหาซ่อน
อืม
โดย
ซ่อนปูซ่อนปลานี่บ่
อ๋อแบบ
สอนปูสอนปลา
วิถีชีวิตคือหาซ่อนปูซ่อนปลาหาไข่มดแดงหักหน่อไม้หัวนางแบบนี้บ่
โดย
โดยก็คือ ข้าวน้ำซ้ำปลานี่ล่ะ ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
โดยเฮ็ดอยู่
ได้จักสอบปีหนึงล่ะ
ปีหนึ่งได้20
สาวสอบ
โดย
เอา งัวควายบ่ดู
กุ้มกินบ่
บ่คุ้ม
รถไถเด้เจ้าเอารถไถบ่ไถ
โดย
โอ้แสดงว่าเจ้ามีรถไถเนาะ
บ่มีเอารถไถหมู่
จ้างเขา
อ๋อ
รถไถหมู่
แบบว่า
ให้เพิ่นไถให้
ให้เพิ่นไถให้
โดย
ว่าซั่นซะเนาะ
แบบว่าไปช่วยเพิ่นบ่
โดย โดย
แล้วเพิ่นมาไถให้เรา
อืม
โดย
แบบนี้เนาะ
อืม
ถ้าเว้าจ้างนี่ก็เงินคำก็คือสิบ่มีปานใดเนาะ
บ่มี
โดย
สาแม่เพิ่นว่าจั่งซั้นพี่น้อง
เอาแฮงไปช่วยเพิ่นก่อน ประมาณนั้น
น้องมาปาง เข้าโรงเรียนฮอกนอกป.5 ออกแบบจักปีแล้วออกโรงเรียน
ได้ปีหนึ่งแล้ว
พอแต่เขียนบ่เป็น
โดย
โอ้ เป็นหยังเนาะพี่น้อง เขียนแล้วก็เขียนบ่เป็นน้องเพิ่น โดยแบบว่า ซุมื้อนี่ก็มีแต่น้องยังน้อยๆเนาะผู้ที่สองนี่14ปีบ่ได้เงินเจ้าวะ
โดย
เป็นผู้หญิงคือกัน
อืม
โดย
แสดงว่าใหญ่ก็เกือบซ้ำกันแล้วเนาะ
แม่น
แต่ว่ากับพอได้ช่วยเวียก
โดย
แบบพ่อแม่นี่ถ้าเป็นยามนี่เพิ่นหาเงินหาคำไปได้นี่
บ่ฮู้คือกัน
บ่พ่อแม่แต่ละมื้อหั้นนะเฮ็ดหยังน้องล่ะ
พ่อแม่บ่
โดย
ไปหาไข่มดแดง
ไข่มดแดงขายบ่
โดย
ไปแต่พ่อแม่นบ่
โดย
แม่นี่เอาลูก
โดย
ทางน้องนี่ค่ำๆนี่ก็สิไปสอน ปลาสอนแหนวสอนกุ้งสอนซิว
โดย
อยู่ไกลบ่ล่ะบ่สอน
ไกลเติบ
อืม
ไปกับไผน่ะ
ไปกับหมู่
อยู่หนองบ่คือว่าอยู่ห้วยอยู่เซ
อยู่ห้วย
อยู่ห้วย
อืม
อยู่เซก็ไป
อยู่ไสเสนะ
ผู้เซไกล
เซไปเซมานี่แหละเนาะ
โดย
อืม
โอ้ใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะ
แม่นแม่นแม่น
บ้านหยังอันนี้ล่ะ
บ้านนาน้อย
บ้านนาน้อย
โดย
บ้านนาน้อย
มีเท่านี้บ่มีเพื่อนเท่านี้บ่
อยู่พุ่นก็มี
อยู่พุ่นก็มี
แต่ว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งบ่แถวนี้
โดย
บ้านกระจายกันเนาะ
โดย
เออพ่อแม่เป็นคนบ้านนี่บ่
โดย
พ่อแม่เป็นคนบ้านนี้โดยตรง
พ่อแม่เป็นคนบ้านนี้ แต่ว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้20สอบเนาะ
โดย
บ่เห็นเบิดจ้ะบ่20สอบ
เหลือสามศอก
เหลือ
เหลือสาม
สี่ศอก
3 สอบ
สอบ
เหลือสามศอก
สามสอบนี่กะว่าสิได้จักเดือนน้องละกินนี่
บ่ฮอดเดือนซ้ำ
บ่ฮอดเดือน
โดย
ในระยะ10คนกินพี่น้อง
แม่นนะ10คนบ่พอแพทย์เจ้าก็
พี่น้อง
แล้วสิหาไปได้แต่มันมืดแล้วบัด
บางมื้อยังเต็กพอแพทย์มา
ไปขอเอา
ไปขอเอา
กินน้ำพ่อ ก็
สามสอบนี่เป็นข้าวเปลือกบ่น้องละ
ข้าวสาร
ข้าวสาร
โดย
สีมาไหวบ่
สีมาไว้แล้ว
โดย
บ่ว่าสามสอบกินบ่พอเดือนเดะ
ไปขออยู่ไสน้องหลาส่วนหลาย
เนาะ
ไปขออยู่แถวบ้านบึง
บ้านบึง
โดย
อยู่ไสน้องละ
อยู่
ไกลบ่
โดย
โอ้เฮ็ดจั่งใดไปขอ
ขี่รถ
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 ลัดขี่นำทางนี่บ่
โดย
เจ้าเคยไปบ่
บ่เคย
มีแต่แม่บ่
โดย
แม่พ่อเคยไปบ่
พ่อบ่เคย
พ่อบ่เคยไป
อ๋อแบบอยู่เอาลูกให้แม่ไป
โดย
อ้าวพี่น้องเอ้ยประมาณนั้น
ลำบากบ่ล่ะ
ลำบากอยู่
ลำบากอยู่
อืม
ลำบากอยู่แล้วว่า
สมมุติว่า มีเวียกมีงานเฮ็ดแบบว่า น้องก็สิอยากไปเฮ็ดอยู่บ่หรือว่าบ่แม่นว่าอยู่ไทยนะเป็น แบบเวียกงานอยู่แถวเซโนแถวหยังนี่นะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
อยากไปอยู่
อยากไปอยู่เนาะ
โดย
อืม
พี่น้องเอ้ยเนาะอยากช่วยพ่อแม่อยากแบ่งเบาภาระเนาะ
โดย
แม่นแม่น
น้องก็หลายคนว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าน้องเพิ่นก็ ช่วยพ่อแม่นึ่งข้าวนึ่งน้ำอิหยังก็ได้เนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ตักน้ำตักใน
พอได้ช่วยซำนั่นเลี้ยงเนาะเลี้ยงน้องแหล้วเนาะ
โดย โดย
เคยมีความคิดบ่แบบว่าอยู่แบบนี้ทุกข์ยากปากหมองแบบนี้คืออยากไปทำงานอยู่ไทยแบบนี้นะ
อืม
มีอยู่
มีอยู่
เคยมีความคิดอยู่เนาะ
โดย
แบบ มีหมู่มีหยังไปก่อนเคย มีหมู่ไปบ่
เคยแล้ว
เพิ่นไป ไทยแล้วอยากไปนำเพิ่น
โดย แต่ว่าบ่มีบัตรไป
บ่มีบัตร้บ่มี
โอ
บ่มีบัตรบ่มี
เงิน
บ่มีทุนว่า
การใช้จ่าย
บ่มีทุน
ซั่นซะเนาะ
โดย
การเดินทางเนาะ
ก็อีกอย่างก็ยังอายุบ่ฮอด ว่าซั่นซะเลยบ่ได้ไปถ้ามีโอกาสแบบว่าเพิ่นส่งเสริมให้ไปนี่สิไปเนาะ
แม่น
โดย
อืม
อืม
โอ้น้องมาปางอยากไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพพ่อแพทย์
แม่น
เนาะ
แม่นแม่นแม่นแต่ว่าอายุน้องก็ยังบ่หลายปานใดเนาะ16บ่เจ้าบ่
โดย
ไป
โอ้ ก็อยากแบ่งเบาภาระช่วยพ่อช่วยแม่ว่าซั่นซะน้องก็หลาย
แม่นแม่น
น้องเพิ่นก็มีความคิดเป็นผู้ใหญ่พี่น้องเนาะ อ่า
ถ้ามันหมดเข้าแล้วนี่ก็แม่นได้เริ่มต้นหาขอบ่บัดนี้
โดย
มีบ่เถื่อขอบ่ได้ละขาดเขิน
อืม
บ่มี
มีแต่ว่าพออยู่พอกินเวลาขอมาได้
โดย โดย
อืม
แต่ว่าต้องได้ไปขอซุมื้อบ่
โดย
แสดงว่าลาวเฮานี่ยังมีหลายเนาะอันที่ว่า ทุกอย่างปากหมองจนไปหาขอข้าวขอน้ำ
แม่น
ว่าซั่นซะเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แม่น คนเผือกคนมันคนก้อย
แม่น โอ้ พี่ลึกพี่ลืมพี่น้อง
เนาะพี่น้องพี่ลึกพี่ล้ำ
เนาะ
หมักโพดโพหมักโม่หมักแตง
10 คนนอนเฮือนหลังน้อยๆนั่นหมดทุกคนบ่
โดย
อืม
อืม
โอ้แบบเจ้าเกิดอยู่เฮือนหลังนั้นบ่
โดย
หนานั่นได้พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วเบาลีสิไปถ่ายเฮือนเราให้เบิ่งดอก เบาลีเคยขึ้นแล้วเฮือนเราเทื่อนึง
แม่น
แบบน้ำในเด้เจ้าไป เอาใช้สร้างรวมบ่
โดย
สร้างรวมนี่แบบทางโครงการเขาเจ้า มาทางบ่
โดย
อืมทางโครงการเขามาทาง
เพิ่น ทางโครงการเพิ่นมาเจาะให้ใน
บัด
มาเจาะ
นั่นเด้แบบห้องน้ำห้องในเด้เวลาปวดท้องเด้
เข้าป่า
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 บ่มีห้องน้ำบ่
บ่
โดย
อืม
บ่มีห้องน้ำซ้ำพี่น้อง
แม่น ถ่ายเว้าปลดทุกข์อยู่ป่า ว่าซั่นซะ
แม่น สาวน้อยกลางป่าแล้วแบบนี้เนาะ
แม่น
บันทึกไว้แล้ว
บันทึกไว้แล้ว
โอ้ยสุดยอดอีหลี
อ๋อพี่น้องเอ้ย
16ก็ใหญ่เป็นสาวแล้วเด้นี่พี่น้องเนาะ ผู้นั้นบ่ผู้นั้นบ่
โดย
โอ้14 ปีล่ะ
แม่น
เป็นยางมาแล้วพี่น้องเลยเนาะ
ซ้ำกันซ้ำแพทย์พี่น้องเอ้ยเนาะ
สัมผัสพอดีสัมผัสหัวปีท้ายปีเลยเนาะ
โดย
แม่น
แม่อายุเท่าไหร่นะแม่
บ่จัก
แม่ก็สิประมาณ30เนาะน้องละ
40เนาะ
40 มาแล้ว
ไล่ให้หลายๆนี่หน่อยหนึง
บ่ฮู้คือกัน
อืม
น้องเพิ่นถือว่าคนตรงพี่น้องบ่เว้าไปซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ฮู้คือบ่จักบ่จักคือบ่ฮู้โลด
แม่นบ่พ่อแพทย์
แม่น
ไมค์ข่อยยังเปิดอยู่บ่พ่อแพทย์
เปิดเขียวอยู่
ว่ามันแบตจากมืดนั่นน่ะ
อืม
เขียวอยู่พี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดบ่โอได้ยินฟังเรื่องราวสาวน้อยอยู่กลางอยู่ติดป่าเว้าได้ก็ได้
ฟังเรื่องแล้ว
อยากเว้ากลางป่าก็เว้าโลด
แม่นแบบว่าอันถาบ ยามดำไร่ดำนาไปจะได้ไปรับจ้างอยู่บ่
ได้ไปอยู่
แบบว่าเพิ่นเวลาเฮ็ดนาเจ้าของแล้วแบบนี้นะ
โดย
มื้อหนึ่งเท่าใดเพิ่นจ้าง
มื้อ100,000
โอ้
มื้อละแสน
ถือว่าสูงอยู่
แม่นถือว่าสูงอยู่แถวนี้ก็ได้
สูงเนาะ บางบ้านก็บ่ได้ฮอดได้แสนเนาะ
แม่น
แม่น
มื้อละ100,000กีบ
โพดโตพี่น้องโพดโพ
ถ้ามีคนจ้างคุมื้อก็ไปคุมื้อแหล้วเนาะน้องล่ะ
โดย
อืม คือ
ในครอบครัวเจ้านี่มีไผไปแน่นี่น้องนี่
ไปหมดน้องข้อย
น้องก็แบบ
ไล
อืม
ว่า
่หมดกูคนบ่
โดย
เบิดกูคน
ผู้ใหญ่เนี่ยอันนั้นเนาะ ผู้ใหญ่กล้าว่าเฮ็ดได้ว่าซั่นจ้ะ
โดย
ไปหมด
ไปหมด
โดย
ก็สิประมาณอยู่มื้อ500,000ได้เนาะ
โดย
ห้าคน รวมพ่อรวมแม่แล้วก็ ประมาณ
ไผ
600,000 700,000
ไผเหี่ยวน้องจะตุ
เอ้อ
มันต้องมีคนเอาน้องเอานุ่งพร้อมได้
เออ
โอ
เจ้าก็
มีคนอยู่เฮือนนำ
้
มุ่นไปเบิดทุกคนมัน
เห็นว่าก็
แต่ว่าการรับจ้างมันก็บ่ได้มีซุมื้อ
โดย
แม่นบ่
โดนๆเทื่อหนึ่ง
อื
เดือนเทื่อ
ม
โดนๆเทื่อว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
หนึ่ง เพื่อเพิ่นสิจ้าง
โดนๆมีเทื่อ
แม่น
หารับจ้างรับบาย
แบบว่าอยู่แบบนี้อยู่กลางป่าแบบนี้นี่มีผู้มาโอ้มาลมอยู่บ่ไงเป็นสาวนะ
บ่มี
บ่มี
บ่มีเลย
โดย
อืม
โทรศัพท์เจ้าเด้ซะน้องดะ
มีอยู่
มีอยู่โทรศัพท์นะ
มีอยู่เนาะ
โดย
อื
โทรศัพท์ทางน้อง
ม
โอ้มี Facebook บ่
เพิ่นนี่ก็มีใช้อยู่
โดย
เพราะว่าจุมอ้ายสิได้เอาไว้เพื่ออันขึ้นมาเทื่อหน้าสิแชตถามว่าอยู่บ่หั่นเด้
โอ้
นึกว่าอยากโทรดินน้ำน้องเพิ่น
แม่มไว้แล้วพี่น้องเอ้ย
บ่แม่น
ก็แบบว่าถามข่าวๆนี่แหละเนาะบางเทื่อมีภารกิจเนาะพี่น้อง
แม่น
แม่นเนาะ
เอ้ยก็
แล้วมีภาระ
ว่าเพิ่นอยู่เรือนหรือบ่ติ
แบบว่าน้องเพิ่นอยู่เรือนบ่แบบนี้หั้นนะก็ได้นัดน้องเพิ่นไว้ว่าเราเอาช่องทางการติดต่อไว้ก็ดีหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม ทางครอบครัว
บางเทื่อได้มีโอกาสขึ้นมาอีกว่าซั่นซะ
แม่นเนาะ
ทางครอบ
รอบคอบคือเว้าอีหลีก็ดีพี่น้องเนาะ
อืม
ทางครอบครัวถึงยากขาดเขินเด้
แม่นทางครอบครัวเพิ่นทุกข์ยาก
ทางครอบครัวนี่ก็ทุกข์ยากเด้เนาะน้องล่ะ
โดย
อืม
บางเทื่อมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า FC ท่านใดเพิ่น เมตตาสงสารอยากช่วยข้าวช่วยน้ำเล็กๆน้อยๆก็บางทีอาจจะได้ขึ้นมาอีกก็มีได้เนาะบ่โอ
แม่น
แม่น
มันก็บ่แน่บ่นอน
รอบคอบพี่น้องทางบ่โอก็ได้เนาะ
ด้วยครอบครัว
อืม
ติดชิงได้พี่น้องเอ้ยมีน้ำหนัก
ของ แม่น เจ้านั่งแบบบ่ค้ำดู อืม
อืม
จะงามเนาะนั่งแบบบ่ค้ำเลย
แม่น
งามพี่น้องเอ้ย
น้องเพิ่นก็อายุหลายแล้วแต่ว่าค่อนข้างแบบชีวิตก็ ลำบากหั้นแหละครอบครัวก็เลยบ่ได้มีอั่นแต่งหน้าแต่งตา
แม่น
แบบธรรมชาติ
แม่นแบบธรรมชาติเลยหั้นนะ
เลย แต่งหน้าคือแต่ง
ตื่นมาได้แต่งหน้าแต่งตาอยู่บ่
โดย
แต่งอยู่บ่มีสติกทาอยู่บ่
โดย มี
มีอยู่เนาะ
อืม
โดย
มัคคาราขีดตาขีดหยังมีบ่
กระดักกระโด
โอ้มีเนาะ
เมียข่อยก็ยังบ่มี
โอ้ แบบว่าบ้านๆนะแบบว่าสาวบ้านๆในชนบทอะนะบ่
แม่นบ่ อันบ่
แม่น คือ เด็กน้อยทั้งแถวบ้านเฮานี่สิตื่นมาสิแต่งหน้าแต่งตาเนาะ ขีดตาขีดหยังหั้นนี่นะพี่น้อง บ่แฟดก็เลย
แบบว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังอยู่บ่ครอบครัว
บ่มี
บ่มีหยังเลี้ยงบ่เลี้ยงไก่เลี้ยงหยัง
บ่มีงัว
อืม
ไก่ก็บ่มี
อืม
ว่าง่ายบ่มีหยังเลี้ยงเนาะ
โดย
โอ
เลี้ยง้แต่น้องเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยน้องน่ะหลายคนอยู่
เพราะว่า จักสิเลี้ยงหยังแหล้วเพราะว่ามัน บ่มีข้าวเกลือเด้ไก่
แม่น
กันมีข้าวเกลือก็
ถ้าสิเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังเลี้ยงงัวก็บ่มีเงินซื้อเพิ่นอีก มัน
โดยโดย
แถวนี้เพิ่นขายแพงบ่
แพงอยู่
อืม
โดยโดย
พี่น้องเนาะ
เด้อ
ตอนนี้เพิ่นก็ขายแพงแล้วสิ
ว่าพื้นสิซอยก็บ่ฮู้ว่าสิซอยจั่งใดเนาะทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ซอยได้แต่แบบ ข้าวน้ำแบบนี้แหละแต่ว่าสิซอยให้แบบงอกเงยขึ้นไปเลยก็จักสิว่าแนวทางใดเนาะบ่
แม่น มีแต่ว่าน้องเพิ่นนี่อยู่ที่ดินนี่เป็นที่ของน้องบ่
บ่
ของรัฐบ่
โดย
ของรัฐ
ของรวมดินรวม
ดินรวม
โดย
ว่าง่ายบ่แม่นของไผแต่ว่าเพิ่นอนุญาตให้ประชาชนอยู่เนาะ
บ่แม่นของไผ
โดย
แม่นก็ถือว่าเป็นดินบ้านนั่นแหละพี่น้อง
แม่น
อยู่บ้านเฮาแต่กี้คือกันแต่เพิ่นมาตั้งบ้านใหม่เพิ่นก็บ่ได้ซื้อได้แลกเพิ่นก็ไผอยากตั้งก็ตั้งโลด
อย่างโลดอยู่โลดเพราะว่าอยู่มาหลายแล้วก็ ปันกันแบ่งกัน
แม่น แม่น
แบบนี้พี่น้องเอ้ย
แบ่งกันแบ่งกันตามสภาพ
แต่ตามสภาพการเป็นอยู่ พี่น้องเนาะ น้องมาปาง
อืม
น้องบ่ย่างมาพุ่นน่ะ
โดย
โอ
น้องชายน้องสาว
้พี่น้องเด้ตามหลังกันมาเนาะ หลายคนเท่ากอเท่าคอเท่างอ <laughs> โต
พ่อไปใช้ไหม
ไปหายุงไข่มดแดง
อันนี้
หลายๆบ่แต่ละ
ได้หลายอยู่
ได้แล้วเอาไปขายบ่
โดย
ประมาณจักโลน้องละ
ได้2-3 โล
อืม
ขายโลเท่าไรล่ะบัดนี้
โลละแสน
โลละแสน
โดย
ถือว่ายังถูกอยู่เด้อพี่น้องไข่มดแดงนี่โลละแสน อยู่แถวบ้านเฮานี่สิโลประมาณ300,000
แม่นบ่
แม่นเพิ่นมารับซื้อเลย เนาะพี่น้องเอ้ย ป๊าดโตโอ้พี่น้องเอ้ยแม่เฒ่าเพิ่นมาแต่แบกพื้นแบกหลัวเด้น่ะ
แม่นบ่แบกฟืนแบกลัว
ป๊า
อืม
เนาะ
ถือว่าน้องมาปางนี่ก็เป็นคนหนึ่งพี่น้องที่สู้ชีวิตเนาะสู้ชีวิตกับอันพากันเลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งนั่นแหละ
แม่น
แม
จักจัง่ใดเพิ่นเกิดมาเบิดหลายคนพร้อมกันแท้งเนาะ
น แม่น
โดย
8คนทั้งหมดน้องเพิ่น
แม่น 8 คนลูกเพิ่น
แม่น
รวมทั้งแม่เป็น 10
แต่ว่าเบาลี่อาจสิบ่ได้ถ่ายน้องนุ่งเพิ่นให้เบิ่งเลยพี่น้องถอดผู้ถอดเสื้อก็มี
โดย
แม่น
ผู้ป้าหำก็มีเนาะ
แม่นมีหมดเนื่องจากว่าเสื้อผ้าหน้าแพรก็
บ่มีเนาะ
บ่มีเป็นครอบครัวที่ว่าทุกข์ยากแน่หั้นแหละพี่น้องเนาะก็
โดย
แม่น
บ่ติไผล่ะพี่น้องเนาะบ่ถือกับไผก็บ่ฮู้ว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย
แม่นๆเอ้าบัดนี้ว่าได้พ่อแพทย์เฮา
อย่างนี้ก็ได้ ก็โอ้ลมกับน้องเพิ่นหรือว่านี่ก็ดนพอสมควรเนาะ
แม
บ่าวโอ่
น
อืม
ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นมีแต่ว่าถ้า
เออ
FC ท่านใดหรือว่า ท่านใดที่ต้องการที่ support น้องเพิ่นหรือว่าช่วยเหลือทางด้านใดก็ตามสามารถ
แม่น แล้วแต่
แม่น
ติดต่อทางทีมงานเราได้เนาะพี่น้องหรือว่า
โดย
โดย
ข้อมูลติดต่อก็ขึ้นอยู่หน้าจอ เนาะพี่น้อง
ในคลิปเนาะ
ด้วย จังใดก็โอเคบัดนี้เนาะ
พี่น้อง แม่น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 
จังใดก็ เบิ่งสิเอาเงินให้น้องเพิ่นซื้ออันขนมกิน
แม่นซื้อบัตรเติมเงินเนาะน้องหล่ะเนาะไว้อัน รับเพื่อน
โทรหาบ่ หาเพิ่นเบาลิ
แม่นไว้รับเพื่อนไว้โทรหาเบาลิเนาะ
เงินให้น้องเพิ่นซื้อบัตรเติมเงิน
เนาะ
โทรหาบ่าวบอยนำ
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะ
มาเบาลิเติมกันเฮานะ
เออไปให้อันสองใบเด้อ เอา
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะเบาลิ20,000 20,000พอแพทย์ให้10,000พี่น้องเอ้ยเนาะเอาน้องล่ะ
อืม หั่น
โอ้
โดย
โดยเนาะพี่น้องเอ้ย
จังใดก็สู้ไปแหละนางเด้อ
เนาะ สู้ไปเนาะ
แม่น
ก็ทำชีวิตเนาะ
ซุมอ้ายก็เป็นกำลังใจให้
แม่น
เนาะ
แม่นจังใดก็สู้ๆบ่ให้ท้อเด้อน้องหล่ะ
คอยซื้อหมกพริกเกลือแป้งนัวก็ว่าไป
เอ้าจังใดก็อยู่ดีมีแฮงน้องหล่ะสบายดี
เด้อ
เออ
เด้อ
สบายดีน้องหล่ะ
สบายด
เนาะ
ี